มาสี่แจกบัตรเข้างานฟรี 4 ใบกับ Free Music Fest งานเดียวในเขาใหญ่ กลับมาอีกครั้งกับ Love Fest Thailand Music on the Hill 2024 Free Music Fest เทศกาลดนตรีและ Love Style Change Showbiz ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องเพื่อคืนความสุขให้กับแฟนๆ ผ่านงานฟรีคอนเสิร์ตที่กล้าจัดสุดๆ และเพื่อต้อนรับลมเย็นๆ อากาศหนาวๆ ช่วงปลายปีก็จัดเต็มไม่แพ้งานไหน line up ศิลปินเอาใจสาย music lover ชวนฟินสุดๆ อาทิ Potato ZOM มารีดีเจราด PIXXIE และ LYKN ชวนคนรู้ใจมานั่งชิลเพลงรักหลากสไตล์ได้เลย ใครมีปัญหาความรักก็มาปรึกษาพี่ๆ พี่อ้อย ที่จัดความ Exclusive เปิดคลับความรักใต้ต้นไม้รูปหัวใจ ใครอยากโดนคำคมกระแทกใจก็รีบมาให้ทัน สุขก็อวดอ เศร้าก็เล่าฮีนใจไปพร้อมกับคนทั้งงาน แถมเอาใจเหล่า food lover คัดเลือกเมนูสุดฮิตจัดความอร่อยมาเสิร์ฟถึงที่ใน food zone บวก food truck ทุกอย่างในงานลงตัวสุดๆ สนุกเคล้าเครื่องดื่มเย็นๆ มันก็จะฟินดีนะ งานนี้ Change Showbiz แจกบัตรเข้างานฟรีมา4แจก4ใบต่อการลงทะเบียน1ครั้ง เริ่มแจกบัตร 15-31 ตุลาคม 2567 นี้เท่านั้น บัตรมีจำนวนจำกัด รู้เรื่องแล้วรีบหาคู่ชวนเพื่อนมาลงทะเบียนรับบัตรเข้างานฟรีด่วน ผ่านลิงก์ Google Form ที่ Facebook Fanpage Change Showbiz ที่เดียว รีบลงทะเบียนให้ทันแล้วมาเจอกัน วันเสาร์ที่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15.00 ถึง 24.00 น. ที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา กลับมาอีกครั้งกับ Love Fest Thailand Music on the Hill 2024 Free Music Fest เทศกาลดนตรีและ Love Style Change Showbiz ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องเพื่อคืนความสุขให้กับแฟนๆ ผ่านงานฟรีคอนเสิร์ตที่กล้าจัดสุดๆ และเพื่อต้อนรับลมเย็นๆ อากาศหนาวๆ ช่วงปลายปี ก็จัดเต็มไม่แพ้งานไหน line up ศิลปินเอาใจสาย music lover ชวนฟินสุดๆ อาทิ Potato ZOM มารีดีเจราด PIXXIELYKN ชวนคนรู้ใจมานั่งชิลเพลงรักหลากสไตล์ได้เลย ใครมีปัญหาความรักก็มาปรึกษาพี่พี่พี่อ้อยที่จัดความ Exclusive เปิดคลับความรักใต้ต้นไม้รูปหัวใจ ใครอยากโดนคำคมกระแทกใจก็รีบมาให้ทัน สุขก็อวดเศร้าก็เล่าฮีนใจไปพร้อมกับคนทั้งงาน แถมเอาใจเหล่า food lover คัดเลือก เมนูสุดฮิตจัดความอร่อยมาเสิร์ฟถึงที่ใน food zone บวก food truck ทุกอย่างในงานลงตัวสุดๆ สนุกเคล้าเครื่องดื่มเย็นๆ มันก็จะฟินดีนะ